อากาศเย็นๆฝนตกๆจ้า กินทองม้วนกันอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทองม้วนไส้ สังขยาชาไทยค่ะ แล้วก็จะมีมะพร้าวโรยด้วยงานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสังขยาใบเตยค่ะ ว้าวมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อันนี้ก็คือสั่งซ้ำหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นทองม้วน แบบธรรมดาค่ะ อันนี้ยังไม่เคยกินร้านนี้นะคะ อันนี้ครั้งแรก ส่วนอันนี้ 2-3 ครั้งแล้วค่ะ